สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งของดีครับ บ้านสาแก้วครับ ดอกลำตำบลอบตดอกลำปทุมรัตน์พี่น้องพามาเบิ่ง ต้นบรรยากาศบางอย่างดีเลยพามาเบิ่ง ปาดเป็นไหนพี่น้อง <laughs> ที่เด็ดโอเล็กตกสกา แดงเต็มเตียงเลยพี่น่ะ อ๋อ ครับดีเกษตรทางปทุมรัตน์ครับเบิ่งหน่วยบักพริก ข้าเจ้า
ตากับยาย
บักพริกตากับยายครับ
เขาจะเอาไปทำอะไร
เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดซอส ผสมในไอ้อิหยังก็น้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์ว่าซั่น ป้าดเป็นแต่อ่อนซ้อนครับครับ
พันถ่ายกับศรีราชา
เออพันท้ายกับ
ต้นกำเนิดอยู่นี่แหละจ้ะต้นกำเนิดอยู่นี่เด้อนี่เด้อ
เกิดมาแต่ผมจะเคยเห็นนี่แหละดอกด้วยไงครับ
ปื๊ดเอาให้เบิ่งหน่วย
แดงเต็มต้นแดงเต็มต้น
ป๊าด
บักพริกแดงเต็มต้นเลยนี่ครับเพิ่นเก็บมาใหม่ๆครับ
มันเผ็ดบ่แม่
พื้นที่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
เออเอาหย่ำเบิ่ง
โอ้ยบ่กล้าไม่ใช่มันบ่กล้าเด้อ
เดี๋ยวจิพา
เต็มเตียงเลย
เห็นบ่เขากินกับลาบงัว
โอ้โห
อันนั้นไหมเขากินกับลาบ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นนี่
ต้นบ่ใหญ่เลยครับต้นมัน
เฮ้ยมันท่านใหญ่ดิ
อ๋อมันใหญ่มันบ่พอ
ถ้ามันนี่พยุงไม้ไว้ดิมัน
มันใหญ่บ่พ่อ
มันสิสูงสูง
อ๋อ
สูงประมาณสี่เด้
มันอยู่
เพียงเอิกเขาเล่นบ่ปี๊ด
เห็นว่าเพิ่นซักไม้ไว้กระดาษ
มันเก็บไปแล้วคุณพูดกลางๆมันยัง
คุณนั่นล่ะนั่นล่ะ
แม่นหมดเลยเด้ครับนี่
ไปยืนเทียบเสาเบิ่งกันน่ะ
ปลูกไม้ก็มี
เจ้น้องเพิ่นหักเด้อ
มันเป็นหยังดอก
นี่ล่ะนี่ล่ะต้นมันสิซ้ำ
มันสิสูงครับพี่ล่ะครับซ้ำสิยืนอยู่พี่ล่ะ
ซ้ำไม้ค้ำนี่แหละ
แสดงว่ามันสิเก็บได้อีกหลายรอบเนาะ
เขาเดียวเขาเทียบ
นี่
ขึงไว้ขึงขนาดไว้
โอ้
ขนาดไว้
ว้าตั้งแต่เฮ็ดตั้งแต่ลงพื้นที่มาสวนพริกสวนนี่สวนใหญ่หน่วยใหญ่ตั้งหากพี่น้อง
เครดิตคุณตาคุณยายนะคะ
หลายครับ
เครดิตคุณตาคุณยายบ้านหยังเกาะ
บ้านสระแก้ว
บ้านสระแก้วอำเภอปทุมรัตน์
ปทุมรัตน์
นี่นี่ เจ้าของเพิ่นผู้ละรอนี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คุณแม่ นี่ คุณแม่คนสวยนะคะ
จ้า
คุณแม่คนสวย เพิ่น
เห็นทุกอย่างเลย
ตื่นเต้นค่ะเด้อจ้ะ
มาเห็นนี่ตื่นเต้นครับ
ก็เห็น
อ่า
เห็นว่า
ป้าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดีค่ะนี่เพิ่น
เป็นน้ำเป็นคลองใส่ไปนี่ผัก อันนี้ยังก็เขาเอิ้น
กันจองผัก
จอง
คันจอง
จอง
นี่
จะกินได้เลยเนาะ
ในคลองมีหอยเชอรี่
กินน้ำปด นั่น
ไปแต่เก็บ <laughs> ไปแต่ต้มขาย
เลี้ยงบักหอยเลี้ยงปลาไว้เลยขายได้สู้แนวแม่พี่น้องป๊าด
หอยเชอรี่กินกับ
เดี๋ยวตำบักหุ่ง
ใส่ตำปลาตำซัว
ตำปลาตำซั่ว สู้ตำเลยได้ทุกตำ
ที่เด็ด ปั๊บที่เด็ดอีหลี
เด็ดที่เด็ดผ่านไปผ่านมาต้องแวะทักทายป๊าดพี่
นี่
จังไรแตงเป็นหน่วยแม่สิเอิ้นเด้อมาเด้อ
น้อง
เอิ้นไว้กินบักแตง
เดี๋ยวสิมาพามาเบิ่งคลิปดูๆครับมาแถวมาตรงนี้พักเพิ่นงามครับ
คุณแม่กับคุณพ่ออะไรนะ
คุณแม่ยังก่อน
พอคำดีกับแม่ไหน
พอคำดีเป็นแม่ไหน
พ่อวาดกับแม่ไหนจ้า
นี่เอ้ยเลิศอีหลี
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับบรรยากาศดีครับมื้อนี้ สวัสดีครับ